ผ้าถุงผ้าฝ้ายสีแดงนะคะ ผ้าถุงผ้าฝ้ายสีแดงจ้า ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะได้เลยค่ะ ผ้าถุงสวยๆนะคะ จัดส่งนะคะ ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ส่งไปให้คุณพี่นะคะ คุณพี่นะคะ พัด พัดอัดนะคะ อยู่อำเภอท่าม่วงนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ต้องขอขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงผ้าฝ้าย รุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าถุงผ้าฝ้ายทอเครื่องสวยมากๆเลย คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เห็นไหมมีแบบว่าสอดดิ้นทองตรงช่วงหนึ่งของผ้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆนะคะ ดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆนะคะ รุ่นนี้มีสองสี รุ่นนี้มีสองสีนะคะ มีสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้าขาดูตรงตีนซิ่นก่อน ตรงตีนซิ่นนี่คือสวยมากเลยนะคะ อ่า เป็นลายดอกพิกุลด้วย เป็นลายดอกพิกุลนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะ ด้านในนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เก็บทรงเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ คุณลูกค้าขา นี่เลยค่ะ นี่ด้านนอกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าทอเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขา ผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอเครื่องนะคะ สวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขา ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ อ่า เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ทำไมต้องบอกว่าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ คุณลูกค้าขา ถ้าเราไม่รู้ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราใส่สะโพกเท่าไหร่นะคะ แนะนำใส่เป็นผ้าถุงรุ่นนี้เลย เพราะว่ามันใส่ง่ายค่ะ คุณลูกค้าขาจากนั้นเราก็หมุนนะคะ ก็มาติดตะขออีกฝั่งหนึ่งบริเวณนี้นะคะ แค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นอะไรที่ใส่ง่ายใส่สบาย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลในเรื่องของอ่าจะติดสะโพกไหม นั่งแล้วจะตึงสะโพกไหม ไม่เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าถุงรุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆ ผ้าถุงรุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆ คือสำหรับคุณลูกค้าที่กลัวใส่ผ้าถุงแล้วมันแบบว่าใส่ไม่สบายตัว หรือว่านะคะ ใส่แล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะใส่แล้วแบบมันมันยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอยากบอกเลยว่าผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ เป็นอะไรที่ใส่ง่าย ใส่ง่ายใส่สบายที่สุดและที่สำคัญนะ ไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงนะคะ เราสามารถนะคะ ขยับตะขอได้เอง สามารถขยับตะขอได้เองนะคะ คุณลูกค้าขาก็คือใส่ง่ายใส่สบายนั่นเองค่ะ ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ คุณลูกค้าขาสวยด้วยนะผืนนี้สวยๆเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันตัดใช้สีแดงกับสีดำตัดกันอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่าเห็นลายชัด เห็นลายชัด เห็นลายสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะคุณพี่บอกว่าติดรอบเอวนะคะสามสิบมาได้เลยใส่เอวเท่านุ่มนะ ใส่เอวเท่ากันเลยนะคะ ติดรอบเอวสามสิบมาได้เลยนะคะ ติดรอบเอวสามสิบนะคะ เนื้อผ้าก็จะเหลือ เหลือเยอะสักนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ได้เลย สบายๆเลยนะคะ แล้วก็คุณลูกค้านะคะ ก็ติดตะขอชุดแรกแบบนี้เนาะติดรอบเอวสามสิบใส่เอวเหมือนกันใส่เอวเท่ากันนะคะ ติดตะขอเอวสามสิบแบบนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะจากนั้นนะคะ บริเวณนี้ก็จะเหลือเหลือบริเวณนี้เลยนะคะ เหลือประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นคุณลูกค้าก็หมุน หมุนก่อนนะคะหมุนปุ๊บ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 นะคะหมุนเก็บก่อนนะคะด้านในเราก็จัดทรงจัดทรงจัดระเบียบให้สวยงามจัดทรงจัดระเบียบให้สวยงามนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยมากเลยนะจากนั้นเราก็ป้ายมาแบบนี้นะคะเนาะอ่ะติดตะขออีกหนึ่งชุด ติดตะขอด้านนอกนะคะมันจะมีตะขอสองชุดนะ ผ้าถุงรุ่นนี้จะมีตะขอสองชุดนะคะเอ๊ะทำไมไม่เห็น นี่ค่ะติดตะขออีกหนึ่งชุดนะคะติดได้เลยนะคุณลูกค้าค่ะติดตะขอนะอีกหนึ่งชุดจ้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่แหละเรียกว่าผ้าถุงนะคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องเอวเอ้ยไม่ต้องกังวลเรื่องสะโพกนะคะคุณลูกค้าค่ะเพียงแค่นะคะรู้ว่าใส่เอวเท่าไหร่แค่นั้นเองรู้ว่าใส่เอวเท่าไหร่แค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ พอดีต้องใส่อยู่สองตัวมันก็เลยจะ ดูมันแน่นไปนิดนึงนะคะนี่เลยค่ะเพราะว่าปกติน้องก็ใส่นี่แหละเอวสามสิบนี่แหละ นี่ค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะตอนนั้นเราก็จัดระเบียบนะคะจัดระเบียบดึงลงมานิดนึงนะคะให้สวยงาม <laughs> แค่นี้เองค่ะใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายที่สุดในโลกแล้วค่ะผ้าถุงแบบป้ายผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะคุณลูกค้าขาเป็นแบบ free size ก็คือฟรีสะโพกนะคะคุณคุณลูกค้าเนาะใส่สะโพกเท่าไหร่ก็ใส่ได้นุ่มมาเป็นคนสะโพกใส่ใส่สะโพกสี่สิบนะคะคุณลูกค้าใส่สะโพกเท่าไหร่ก็แบบว่าไม่ต้องกังวลเลยใส่ได้ใส่ได้ง่ายๆใส่ได้สบายและที่สำคัญคือแบบเนื้อผ้าคือสวยมากสวยเรียบเนียนแบบนี้เลยนะคะเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นผืนของคุณลูกค้านะแต่พอดีว่าใส่เอวเท่ากันก็เลยใส่ขออนุญาตใส่ลองลองใส่ให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นประมาณแบบไหนนะคะคุณลูกค้าค่ะตรงนี้เราก็ดึงนิดนึงนะ ให้มันเรียบๆนะคะนี่ค่ะเนี่ยมันก็จะต่อลายกันนะคะ เนาะคุณลูกค้าจะนี่ค่ะอันนี้น้ำใส่สองชั้นเนาะมันก็เลยจะดูพองๆนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่รับรองคุณลูกค้าค่ะสวยมากใส่ง่ายใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายก็คือซักเครื่องได้สีไม่ตกซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะคุณลูกค้าค่ะใส่ได้ง่ายๆสบายๆสวยๆแบบที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะเห็นไหมผ้านุ่มมากผ้านุ่มผ้าเนียนมากๆและที่สำคัญคุณลูกค้านะซักเครื่องได้สีไม่ตกซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะคุณลูกค้าขารีดหน้าผ้ารีดหน้าผ้าใช้ไฟปานกลางนะใช้ไฟปานกลางนะคะคุณลูกค้าขาใช้ไฟปานกลางนะคะในการรีดนะคะผ้าพวกนี้นะต้องใช้ไฟปานกลางนะคะคุณลูกค้าขาไม่งั้นเดี๋ยวผ้ามันจะหดนะนี่เลยค่ะ รีดง่ายใส่สบายรีดง่ายใส่สบายนะคะคุณลูกค้าขารีดง่ายใส่สบายไม่ร้อนนะสวมใส่ออกงานนะคะสวมใส่ออกงานนะคะผ้าถุงนะคะสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการนะคะรุ่นนี้นะคะขอบอกก่อนว่ามีสองสีรุ่นนี้มีสองเฉดสีนะคะมีสีชมพูบานเย็นด้วยมีสีชมพูบานเย็นด้วยนะคะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่จ้า สีชมพูบานเย็นก็สวยเห็นไหมคะ อ่า ชอบไหมถ้าชอบสีชมพูบานเย็นก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาสุดพิเศษเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้เป็นผ้าถุงเลยนะคะคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะติดตะขอบริการติดตะขอให้ฟรีบริการติดตะขอฟรีนะคะคุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นจ้า ผืนใหญ่มาก <laughs> ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขา นี่แหละค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเอวเล็กๆเนาะคุณลูกค้าก็สามารถไปปรับได้นะคะ ตัดออกนะคะ ตัดออกตัดตัดออกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่แบบว่าหุ่นน้อยๆเนาะหุ่น แอล เอส นะคะ เอว ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถไปไปปรับเพิ่มเติมได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเป็นเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถไปปรับแต่งได้นะคะ จะไปแบบว่าให้ให้มันอยู่ทรงพอดีอะไรเงี้ยก็ตัดได้จ้ะคุณลูกค้าค่ะ นี่เลยนะ นี่เลยค่ะ แต่ถ้าแบบว่าเป็นสาวอวบเหมือนที่นุ่มใส่กันแบบนี้นะคะ เอวสามสิบ สามสอง สามสี่อะไรนี่คือเป็นแบบว่าเป็นผ้าถุงที่ใส่ง่าย ใส่สบายมากๆเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับแบบว่าเนาะอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะนุ่มใส่เอวสามสิบนุ่มใส่เอวสามสิบเวลานุ่มใส่นะคะผ้าถุงผ้าถุงนุ่มก็จะชอบผ้าใส่ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนี่แหละเพราะว่ามันใส่ง่ายใส่สบาย เวลาเนาะเวลาอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็ขยับตะขอเอง ขยับตะขอนิดเดียวเองค่ะคุณลูกค้าค่ะเราก็ใส่ได้เหมือนเดิมแล้วเนาะไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะนี่เลยจ้ะจะรับสีชมพูบานเย็น หรือว่าจะรับสีแดง นะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นแล้วก็สีแดงผืนนี้ค่ะ ชอบผืนไหน ชอบผืนไหนสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะ ชอบผืนไหนก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ นี่เลยค่ะคุณพี่เนาะคุณพี่พัดอัดดีนะคะ อยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อเนาะผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะเดี๋ยวยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นนะคะ คลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะฝากด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าทางร้านนะคะ มีโปรโมชั่นใหม่ๆ มีสินค้าใหม่ๆ มานำเสนอให้กับคุณพี่ในทุกๆวันเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไร ฝากดูฝากชมกันด้วยแล้วกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ